สวัสดีครับ พบกับผมช่องเคาะบอลนะครับ ที่จะมาเคาะบอลประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด มกราคมครับ วันนี้ก็คัดที่น่าสนใจมา แปด คู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอไปสรุปผลงานเมื่อวานกันก่อนดีกว่าครับ คู่ วี พี สอง ตัวที่ผมให้ไปนะครับ ก็ทำงานไปหนึ่งคู่ครับ ก็จะเป็นคู่ของฮันโนเวอร์กับยานเรเกนเบิร์กนะครับ ก็เป็นทางฝั่งของฮันโนเวอร์ที่เราให้ไปก็สามารถข้ามกำแพงได้ครับ ส่วนผลงานชุดนะครับ ผมเมื่อวานผมให้ไปหนึ่งชุดครับ ก็มาตามนัดทั้งหนึ่งชุดนี้เลยครับก็จะมีคู่ของอัลนาเซอร์ดูไบครับฟอร์ตูน่าดุสเซลดอร์ฟให้สูงนะครับ และก็ชาโรรัวครับ ชุดนี้ก็สามารถทำงานไปได้แบบเต็มเหนียวเลยครับ และก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าผลงานหน้าช่องของเมื่อวานไม่มาตามนัดเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ มาลุยกันใหม่ครับ และก็สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันเลยนะครับ รบกวนแอดมาได้เลยครับที่ แอท เค บี สามสาม แอท เค บี สามสาม อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ส่วนฟุตบอลที่น่าสนใจวันนี้นะครับคู่แรกครับเป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันของเราครับ เป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่า คู่ที่สองนิวคาสเซิลกับบอร์นมัธ คู่ที่สามเบรนท์ฟอร์ดกับลิเวอร์พูล คู่ที่สี่เลสเตอร์กับฟูแล่ม คู่ที่ห้าเวสต์แฮมกับพาเลซ คู่ที่หกครับบาเยิร์นกับโวลฟสบวก ส่วนสองคู่พิเศษประจำวันของเราก็จะเป็นยูเวนตุสกับเอซีมิลาน และก็อตาลันตากับนาโปลีครับ ส่วนคู่ วี ไอ พี ประจำวันของเราก็จะเป็นการพบกันระหว่างเกตาเฟ่กับบาซ่านะครับ เตะกันเวลาตีสาม และก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ครับก็มาเริ่มกันที่คู่แรกของเราเลยนะครับ เป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันครับ เป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ราคาแรกเปิดให้อาร์เซนอลต่อหนึ่งลูกครับ ผลงานในลีกของอาร์เซนอลครับรองจ่าฝูงอยู่อันดับสอง แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ สิบสอง เสมอ เจ็ด แพ้ สอง ยิงได้ สี่สิบเอ็ด เสียแค่ สิบเก้า มาอยู่ สี่สิบสาม แต้ม ส่วนวิลล่าครับอยู่อันดับเจ็ด แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบ เสมอ ห้า แพ้ หก ยิงได้ สามสิบเอ็ด เสีย สามสิบสอง มีอยู่ สามสิบห้า แต้ม เฮดทูเฮด ห้า นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เคยพบกันครับ นัดล่าสุดก็เป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลครับ บุกมาชนะได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ครับ นัดก่อนหน้าอาร์เซนอลแพ้วิลล่า ศูนย์สอง วิลล่าชนะอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ วิลล่าแพ้อาร์เซนอล สองสี่ และก็อาร์เซนอลชนะวิลล่า สองหนึ่ง ครับก็บ้านใครบ้านมันเลยนะครับ เฮดทูเฮดของทั้งคู่ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของอาร์เซนอลครับ ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง เสมอ สอง ครับ ชนะสเปอร์ สองหนึ่ง เสมอแมนยู หนึ่งหนึ่ง แพ้นิวคาสเซิล ศูนย์สอง เสมอไบรตัน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะเบรนท์ฟอร์ด สามหนึ่ง ครับ นัดที่ข้ามกำแพงได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดเลยครับ ส่วนวิลล่าครับ ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ครับ ชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ ชนะเวสต์แฮม สองหนึ่ง ชนะเลสเตอร์ สองหนึ่ง เสมอไบรตัน สองสอง แล้วก็แพ้นิวคาสเซิล ศูนย์สาม ครับ นัดที่ข้ามกำแพงได้จะเป็น สอง นัดล่าสุดที่ลงเตะเลยครับตัวหลักๆครับที่คาดว่าจะลงของอาร์เซนอลก็จะมีดาบิดรายา ยูเรนทิมเบอร์ วิลเลียมซาลิบา กาเบรียลมากันเยส ไมลูอิส เคลลี่ มาร์ตินโอเดกา โทมัสปาเต้ ดิแคนไลท์ กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ ไคฮาวเวต และก็เลอันโดทรอสซาครับ ส่วนวิลล่าครับก็จะมีเอมิเลียโนมาร์ติเนส แมทธิวแครช เอสซี่คอนซา ไทรอนมิง ลูกาดีน มูโนนาน่า รุยิเตเลมอง บูบาก้ากามาร่า มอร์แกนโรเจอร์ โอลิวัตกิน และก็จาคอบแรมซี่ครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้งานนี้ไม่แคล้วเสร็จเจ้าถิ่นอาร์เซนอลกินนิ่มตามทรงครับเพราะพวกเขาเหนือกว่าชัดเจนครับแล้วก็โชว์ฟอร์มโหดเก็บชัย สี่ จาก ห้า หนท้ายในลีกแบบไม่แพ้ใครครับ แถมยิงไปทั้งสิ้น สิบสอง ประตูอีกด้วย ยิ่งแมตช์นี้ได้บู๊ในเอมิเรตส์สเตเดียมครับ ก็ยิ่งเพิ่มคูณความได้เปรียบความอันตรายเป็นเป็นเท่าตัวเลยครับ จริงอยู่ที่ระดับแอสตันวิลล่าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ แต่เราก็ว่าพวกเขาก็คือเก่งในลีกครับ แต่สไตล์การเล่นแล้วก็ใกล้เคียงกันมาก แล้วก็ศักยภาพโดยรวมก็ยังเทียบชั้นกันลำบากครับ ที่ว่าคนละเชิงก็น่าจะเห็นภาพชัดกว่าครับ เพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้อาร์เซนอลชนะดีกว่าครับด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งเลยครับให้อยู่ต่ออาร์เซนอลที่หนึ่งลูกครับ คู่ที่สองของเรานะครับยังคงอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการพบกันระหว่างนิวคาสเซิลกับบอร์นมัธครับเตะกันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งครับ ราคาแรกเปิดมาให้นิวคาสเซิลต่อหนึ่งลูกครับผลงานในลีกของนิวคาสเซิลครับอยู่อันดับสี่เลยครับแข่งยี่สิบเอ็ดนัดชนะสิบเอ็ดเสมอห้าแพ้ห้ายิงได้สามสิบเจ็ดเสียยี่สิบสองมีอยู่สามสิบแปดแต้มส่วนบอร์นมัธครับอยู่อันดับแปดแข่งยี่สิบเอ็ดนัดชนะเก้าเสมอเจ็ดแพ้ห้าครับยิงได้สามสิบสองเสียยี่สิบห้ามีอยู่สามสิบสี่แต้ม head to head ห้านัดหลังสุดของคู่ครับนัดล่าสุดก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับนัดก่อนหน้าเสมอกัน สองสอง บอร์นมัธชนะนิวคาสเซิล สองศูนย์ เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็นิวคาสเซิลชนะบอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ ครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของนิวคาสเซิลครับโหดสุดๆเลยครับเพราะว่าชนะไปห้านัดรวดเลยครับชนะวูฟครับ สามศูนย์ ชนะบอมรี่ สามหนึ่ง ชนะอาร์เซนอล สองศูนย์ ชนะสเปอร์ สองหนึ่ง แล้วก็ชนะแมนยู สองศูนย์ ครับห้านัดนี้ก็สามารถข้ามกำแพงได้หมดเลยนะครับยกเว้นนัดที่ชนะบอมรี่เท่านั้นครับที่ไม่พอพ้นข้ามกำแพงครับส่วนบอร์นมัธครับชนะสองเสมอสามครับเสมอเชลซี สองสอง ชนะเวสต์บอมบิชครับ ห้าศูนย์ ชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ เสมอฟูลแลม สองสอง แล้วก็เสมอพาเลซ ศูนย์ศูนย์ ครับสี่นัดล่าสุดที่ลงเตะนี่ก็ข้ามกำแพงได้หมดเลยครับตัวหลักครับที่คาดจะลงของนิวคาสเซิลก็จะมีมาร์ตินดูบัฟกาติโนลิฟลาเมนโตฟาเบนแช่แดนเบิร์นลุยส์ฮอลบูโน่กิมาไลซันโดโตนารีช่วยลินตันจาคอบเมอร์ฟี่อเล็กซานเดอร์อิซักและก็แอนโทนีกอร์ดอนครับส่วนบอร์นมัธครับก็จะมีเกป้าอาริซาบาลากาไทเลอร์อดัมอิเลียซาบันยี่ดินฮุยเซนมิลอนเคอร์เคสไรอันคริสตี้ลุยส์คุกเดวิดบุ๊กจัสตินไคเวิร์ดอองตวนเซมังโยและก็ดังโกอวนตาร่าครับก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้ยังยกให้เจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลครับดูดีมีแววเก็บชัยได้มากกว่าพอสมควรครับเพราะว่าพวกเขากำลังมั่นใจจัดเลยครับหลังเก็บชัยเก้าหนท้ายทุกรายการติดต่อกันเลยครับแถมยิงเป็นสิ้น ยี่สิบหก ประตูอีกด้วยครับเรียกได้ว่าเครื่องจักรสังหารดีๆนี่เองแถมได้บู๊ในถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คก็ยังทำให้พวกเขากุมความได้เปรียบมากขึ้นเป็นหลายเท่าตัวครับจึงอยู่ที่ทีมเยือนอย่างบอร์นมัธก็ค่อนข้างผลงานเอาเรื่องเหมือนกันครับหลังไร้พ่ายสิบหนท้ายทุกรายการเลยครับแต่สภาพความพร้อมของทีมในตอนนี้ก็กับสถานการณ์ลุ้นแชมป์หรือโควต้าแชมเปี้ยนลีกของเจ้าบ้านก็อาจจะเป็นตัวกระตุ้นให้พวกเขาฟอร์มดีต่อเนื่องยิ่งกว่านี้ครับแล้วก็เดินหน้าโกยคะแนนแบบไม่หยุดแม้จะมีใครมาขวางครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้นิวคาสเซิลชนะด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งเช่นเดียวกันครับให้อยู่ต่อนิวคาสเซิลที่หนึ่งลูกครับ คู่ที่สามของเรานะครับเป็นการพบกันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับลิเวอร์พูลนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกันเวลาสี่ทุ่มครับราคาแรกเปิดให้พี่ๆลิเวอร์พูลต่อ หนึ่งจุดสองห้า ครับผลงานในลีกของเบรนท์ฟอร์ดครับอยู่อันดับสิบเอ็ดแข่งยี่สิบเอ็ดนัดชนะแปดเสมอสี่แพ้เก้ายิงได้สี่สิบเสียสามสิบเจ็ดมีอยู่ยี่สิบแปดแต้มครับส่วนลิเวอร์พูลก็แน่นอนครับหลังจากฝูงอยู่อันดับหนึ่งแข่งยี่สิบนัดชนะสิบสี่ครับเสมอห้าแพ้แค่หนึ่งยิงได้สี่สิบแปดเสียแค่ยี่สิบมีอยู่สี่สิบเจ็ดแต้ม head to head ห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ครับก็นัดล่าสุดก็เป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับชนะไป สองศูนย์ ครับนัดก่อนหน้าก็ชนะ สี่หนึ่ง ลิเวอร์พูลชนะ สามศูนย์ ลิเวอร์พูลชนะ หนึ่งศูนย์ และก็เบรนท์ฟอร์ดชนะลิเวอร์พูล สามหนึ่ง ครับสี่นัดล่าสุดที่พบกันก็จะเป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยครับสามารถเก็บชัยไปได้สี่นัดรวดเลยครับ ฟอร์มห้าในหลังสุดของเบรนท์ฟอร์ดครับชนะ หนึ่ง แพ้ สอง เสมอ สอง ครับเสมอแมนซิตี้ สองสอง แพ้พีมัต ศูนย์หนึ่ง ชนะเซาท์แฮมป์ตัน ห้าศูนย์ แพ้อาร์เซนอล หนึ่งสาม แล้วก็เสมอไบรตัน ศูนย์ศูนย์ ครับ นัดที่ข้ามกำแพงนั่นก็จะเป็น สอง นัดที่เสมอรวมไปถึงนัดที่ชนะเซาด้วยครับส่วนลิเวอร์พูลครับช่วงนี้ก็ดื้อๆหน่อยครับเพราะว่าชนะ สอง แพ้ หนึ่ง เสมอ สอง ครับเสมอฟอเรสต์ในนัดล่าสุดครับ หนึ่งหนึ่ง ชนะแอคคริงตัน สี่ศูนย์ แพ้สเปอร์ ศูนย์หนึ่ง เสมอแมนยู สองสอง และชนะเวสต์แฮม ห้าศูนย์ ครับนัดที่ข้ามกำแพงได้จะเป็นนัดที่ชนะเวสต์แฮมนี่แหละครับตัวหลักครับที่คาดว่าจะลงของเบรนท์ฟอร์ดก็จะมีมาร์คเฟคเคนแมตต์โรโอสเลฟนาธานคอลลินเซฟฟันเนนเบิร์กคินลูอิสพอตเตอร์คริสเตียนนอร์การ์ดมาติอัสเยนเซนวิทาลีจาเนลบิยองเอมโบโมโยแอนวิซ่าและก็มิเคลดัมสการ์ดครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับก็มีอลิซงเบเกอร์เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนอิบราฮิมาโกนาเต้เวอร์จิลฟันไดแอนดรูโรเบอร์สันโมฮัมเหม็ดซาร่าเคอร์ติสโจนโคดี้กักโปและก็ดาวินนูนเยสครับก็ขอสรุปนะครับคู่นี้เจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดครับกำลังฟอร์มแรงไม่ธรรมดาครับหลังกำชัยเหนือเซาท์แฮมป์ตันมา ห้าศูนย์ และตามต่อด้วยการเปิดรังเจ้าเดือดครับแมนซิตี้ สองสอง ทางทางที่ตามหลังก่อนสองลูกเลยครับ เรียกว่าศรัทธากับความมั่นใจนี่เต็มเปี่ยมยิ่งจะบูในรังเหย้าของตัวเองบวกกับจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลก็เหมือนเป็นเรื่องท้าทายสำหรับพวกเขาครับและก็มีโอกาสไม่น้อยที่จะได้สู้ที่สนุกและสูสีไม่แย่ก็แพ้ขาดครับเนื่องด้วยทางฝั่งหงแดงเองก็กำลังสูญเสียความดุดันไปนิดหน่อยครับด้วยผลงานสองเกมลีกที่ผ่านมาและเป็นการสูญเสียประตูให้กับคู่แข่งก่อนอีกด้วยครับจริงอยู่ที่เจอกันช่วงหลังอาจจะเหนือกว่าครับทว่าตอนนี้อะไรๆก็ไม่เหมือนเดิมแล้วครับเชื่อว่าเกาะหนาระดับเกินเม็ดก็น่าจะเป็นตัวอยู่รองประคองให้ไม่กลัวตายครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมได้เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับให้อยู่รองเบรนท์ฟอร์ดที่ หนึ่งจุดสองห้า ดีกว่าครับ คู่ที่สี่ของเรานะครับเป็นการพบกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับฟูลแลมนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกันเวลาสี่ทุ่มราคาแรกเปิดให้ฟูลแลมต่อ ศูนย์จุดห้า ครับผลงานในลีกของเลสเตอร์ครับรองบวยครับอยู่อันดับสิบเก้าแข่งยี่สิบเอ็ดนัดชนะสามเสมอห้าแพ้สิบสามยิงได้ยี่สิบสามเสียสี่สิบหกมีสิบสี่แต้มครับส่วนฟูลแลมครับอยู่อันดับสิบแข่งยี่สิบเอ็ดนัดชนะเจ็ดเสมอเก้าแพ้ห้ายิงได้สามสิบสองเสียสามสิบมีอยู่สามสิบแต้มครับ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เคยพบกันครับก็เป็นทางฝั่งของฟูลแลมชนะเลสเตอร์ได้ครับ สองหนึ่ง ในนัดล่าสุดครับนัดก่อนหน้าฟูลแลมก็ชนะ ห้าสาม ฟูลแลมชนะ หนึ่งศูนย์ ฟูลแลมแพ้เลสเตอร์ ศูนย์สอง เลสเตอร์แพ้ฟูลแลม หนึ่งสอง ครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของเลสเตอร์ครับชนะแค่หนึ่งครับแพ้ไปถึงสี่แพ้พาเลซครับ ศูนย์สอง ชนะ คิว พี อาร์ ครับ หกสอง แพ้วิลล่า หนึ่งสอง แพ้แมนซี ศูนย์สอง แล้วก็แพ้ลิเวอร์ หนึ่งสาม ครับนัดที่ข้ามกำแพงได้จะเป็นนัดที่ชนะ คิว พี อาร์ แพ้วิลล่าแล้วก็แพ้ลิเวอร์ครับส่วนฟูลแลมบ้างครับชนะสองแพ้หนึ่งเสมอสองครับแพ้เวสต์แฮม สองสาม ชนะวัตฟอร์ด สี่หนึ่ง เสมออิปสวิช สองสอง เสมอบอร์นมัธ สองสอง แล้วก็ชนะเชลซี สองหนึ่ง ครับนัดที่ข้ามกำแพงได้จะเป็นสองนัดที่ชนะเลยครับตัวหลักครับที่คาดจะลงของเลสเตอร์ก็จะมียาคุบสโตลาเซียกเจมส์จัสตินวาลฟาร์ดยานิกเวสเตอร์การ์ดวิกเตอร์คริสเตนเซนบูบาการีซูมาเร่โอลิเวอร์สกิปเคซี่แมกกาเทียฟากุนโดบัวนาเต้บิลานเอลคานูสและก็จอร์แดนอายูครับส่วนฟูลแลมครับก็จะมีแบนเรโนติโมธีกาสตานอิซาดิยอป โยคิมแซนเซน แอนโทนีโรบินสัน ซาซาลูคิด ทอมเครนี่ แฮร์รี่วิลสัน เอมิล สมิธโร อเล็กวีบูบี้ แล้วก็ราอูคิมิเนสครับ ก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้ทีมเยือนฟูแล่มครับมีโอกาสที่จะบุกมาสอนเชิงถึงที่เหมือนกันครับแม้เกมรับจะดูเป็นอุปสรรคสำคัญในการเก็บคะแนนสามคะแนนในหลายนัดที่ผ่านมาครับเพราะเสียอย่างต่ำสองเม็ดยืนพื้นครับมาสามเกมลีกแล้วแล้วแต่ในทางกลับกันครับเกมรุกของพวกเขาก็ดุอันอันตรายไม่แพ้กันเหมือนกันครับด้วยการยิงไปแล้วแปดประตูตลอดสี่เกมท้ายในลีกครับและเป็นการสี่เกมที่โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างน่าประทับใจครับตัดสลับกลับมาฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์นะครับที่ตลอดหกเกมลีกหลังสุดก็ปราชัยรวดครับโดนยิงไปถึงสิบหกเม็ดปิดท้ายด้วยสถิติเกมรุกในหลังแย่ของตัวเองตลอดสามหนท้ายในลีกยังยิงใครไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวครับไม่รู้ว่าโดนคำสาปหรืออะไรของโดนตัวไหนครับถึงกลายเป็นทีมที่เล่นในบ้านตัวเองได้เกรงจะจัดครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้ฟูลแลมชนะดีกว่าครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับให้อยู่ฟูลแลมที่ ศูนย์จุดห้า ครับ คู่ที่ห้าของเรานะครับเป็นการพบกันระหว่างเวสต์แฮมกับคริสตัลพาเลซครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกันเวลาสี่ทุ่มเหมือนกันครับราคาแรกเปิดมาให้ทั้งคู่เสมอครับผลงานในลีกของเวสต์แฮมครับอยู่อันดับสิบสามแข่งยี่สิบแปดนัดชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้เก้ายิงได้ยี่สิบเจ็ดเสียสิบเอ็ดมีอยู่แค่ยี่สิบหกแต้มส่วนพาเลซครับอยู่อันดับสิบห้าแข่งยี่สิบเอ็ดนัดชนะห้าเสมอเก้าแพ้เจ็ดครับยิงได้ยี่สิบสามเสียยี่สิบแปดมีอยู่ยี่สิบสี่แต้ม head to head ห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ครับนัดล่าสุดก็เวสต์แฮมชนะไป สองศูนย์ ครับนัดก่อนหน้าพาเลซชนะ สามหนึ่ง พาเลซชนะ ห้าสอง เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็พาเลซชนะ สี่สาม ครับถ้าไม่นับนัดล่าสุดก็เป็นทางฝั่งของพาเลซเนี่ยนะครับที่สามารถเก็บชัยไปได้มากกว่าฟอร์มแพ้นัดหลังสุดของเวสต์แฮมครับชนะสองแพ้สามครับชนะฟูลแลมครับ สามสอง แพ้วิลล่า หนึ่งสอง แพ้แมนซี หนึ่งสี่ แพ้ลิเวอร์ ศูนย์ห้า แล้วก็ชนะเซา หนึ่งศูนย์ ครับนัดที่ข้ามกำแพงได้จะเป็นสองนัดที่ชนะเลยครับส่วนพาเลซครับชนะสามเสมอสองครับชนะเลสเตอร์ สองศูนย์ ชนะสป็อกพอร์ต หนึ่งศูนย์ เสมอเชลซี หนึ่งหนึ่ง ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองหนึ่ง แล้วเสมอบอร์นมัธ ศูนย์ศูนย์ ครับนัดที่ข้ามกำแพงได้จะเป็นนัดที่ชนะเลสเตอร์เสมอเชลซีและก็เสมอบอร์นมัธได้ครับตัวหลักครับที่คาดจะลงของเวสต์แฮมก็จะมีลูคัสฟาบินสกี้ อารอนบาบิสซากา คอนสแตนตินอส มาโปรบานอส แม็กซิมิเลียน คิวแมน เอเมอร์สัน เอลสัน อาวาเรส โมฮัมเหม็ด คูดูส โตมัส ซูเชก คาร์ลอส โซแล และก็ลูคัส ปาเกตาครับส่วนพาเลซครับก็จะมีดีนเฮนเดอร์สัน คริส ริชาร์ด มักซองลาคัว มาเกฮี ดานิเอล มุนยอส วิลเฮลช์ ชีคดูกูเร่ ไทลิก มิเชล เอสไมลาซา เอเบริชี เอเซ่ และก็ชองฟิลิป มาเตต้าครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้สำหรับศึกลอนดอนดาร์บี้ครับที่ไซส์ไม่เล็กตามชื่อของทีมแน่นอนเพราะทั้งคู่กำลังมั่นใจกันพอตัวครับโดยเฉพาะทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซครับที่ผลงานเอาเรื่องจัดเลยครับคว้าชัยสามจากสี่หนท้ายทุกรายการแบบไม่แพ้ใครครับแถมยิงไปทั้งสิ้นหกประตูอีกด้วยนอกจากนี้ครับสถิติในฐานะทีมเยือนตลอดสี่เกมท้ายในลีกก็กำชัยเป็นสามครั้งครับยิงรวมกันหกลูกแล้วบอกได้เลยว่าพวกเขามีจุดเด่นที่เกมรุกดุดันและก็เกมโต้กลับที่ค่อนข้างเฉียบคมครับเรียกว่าส่วนที่เดียวมีหงายขณะเดียวกันครับเจ้าถิ่นอย่างเวสต์แฮมเพิ่งผ่านฟูลแลมมาครับสามต่อสองมาหมาดๆแต่ถ้ามองย้อนกลับไปจะพบว่าพวกเขาค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องแนวรับอย่างหนักครับหลังเสียไปสิบเอ็ดประตูตลอดสามเกมลีกท้ายครับและยิ่งต้องมารับมือกับบรรดาลูกทีมของโอลิเวอร์ กาสเนอร์ครับดูทรงแล้วอาจจะมีแตกขาบานครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้คริสตัลพาเลซชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับให้อยู่พาเลซที่เลทเสมอ และคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างไบเยิร์นมิวนิกกับวอล์ฟบวกนะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเตะกันเวลาสามทุ่มครึ่งครับราคาแรกเปิดให้ไบเยิร์นต่อถึง สองจุดสองห้า เลยครับผลงานในลีกของไบเยิร์นครับรั้งจ่าฝูงอยู่อันดับหนึ่งแข่งสิบเจ็ดนัดชนะสิบสามครับเสมอสามแพ้หนึ่งยิงในห้าสิบสามเสียแค่สิบสามเท่านั้นมีอยู่สี่สิบสองแต้มส่วนวอล์ฟบวกครับอยู่อันดับเจ็ดแข่งสิบเจ็ดนัดครับชนะแปดเสมอสามแพ้หกยิงในสามสิบแปดเสียยี่สิบเก้ามีอยู่ยี่สิบเจ็ดแต้มครับ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เคยพบกันครับนัดล่าสุดก็ไบเยิร์นชนะครับ สามสอง นัดถัดมาก็เป็นไบเยิร์นชนะวอล์ฟบวก สองศูนย์ วอล์ฟบวกแพ้ไบเยิร์น หนึ่งสอง วอล์ฟบวกแพ้ไบเยิร์น สองสี่ แล้วก็ไบเยิร์นชนะวอล์ฟบวก สองศูนย์ ครับห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันก็จะเป็นทางฝั่งของไบเยิร์นที่สามารถเก็บชัยไปได้รวดเลยนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของไบเยิร์นบ้างครับชนะสี่แพ้แค่หนึ่งครับชนะฮอฟเฟนไฮม์ ห้าศูนย์ ชนะกัดบัก หนึ่งศูนย์ ชนะซาวบวก หกศูนย์ ชนะไลป์ซิก ห้าหนึ่ง แล้วก็แพ้ไมน์ หนึ่งสอง ครับนัดที่ข้ามกำแพงได้จะเป็นนัดที่ชนะฮอฟเฟนไฮม์ซาวบวกและก็ไลป์ซิกครับ ส่วนวอล์ฟบวกครับชนะสามแพ้สองครับ ชนะกัดบัก ห้าหนึ่ง ชนะฮอฟเฟนไฮม์ หนึ่งศูนย์ แพ้ดอร์ทมุนด์ หนึ่งสาม แพ้ไฟบวก สองสาม แล้วก็ชนะไมน์ สี่สาม ครับนัดที่ข้ามกำแพงได้จะเป็นสามนัดที่ลงเตะชนะเลยครับก็ขอสรุปนะครับคู่นี้ชื่อชั้นและขุมกำลังของวอล์ฟบวกครับเป็นรองกว่าเยอะโคตรๆครับแต่สิ่งหนึ่งที่สู้ได้เลยก็คือผลงานและความมั่นใจต่อเนื่องครับหลังจากเบรกหนีหนาวมาก็พวกเขาคว้าชัยไปได้สองเกมซ้อนครับเหมือนกับวันนี้จะมีการปรับทัพให้รัดกุมครับกับการเจอจ่าฝูงด้วยจึงมองว่านัดนี้สู้ได้สนุกครับขณะที่บาเยิร์นครับเป้าหมายหนึ่งเดียวก็คือสามแต้มครับเพื่อทำเป็นจ่าฝูงลีกต่อไปครับแต่อย่างว่าแหละครับด้วยโปรแกรมที่ชุกชุมบวกกับที่มีการปรับทัพเพื่อความสดอย่างนี้ทำให้ฟอร์มทีมอาจจะแกว่งๆไปบ้างครับแม้จะไม่ได้เลวร้ายอะไรแต่สำหรับเรทราคาที่สูงแบบนี้ไม่ขอเสี่ยงดีกว่าครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้เสมอที่สองประตูต่อสองให้อยู่รองว่าบวกที่ สองจุดสองห้า ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ก็อย่าลืมคู่ วี พี ประจำวันของเรานะครับเป็นการพบกันระหว่างเกตาเฟ่กับบาร์เซโลนาเตะกันเวลาตีสามครับและก็สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันเลยนะครับรบกวนแอดมาได้เลยครับที่ แอท เค บี สามสาม แอท เค บี สามสาม อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับสรุปของวันนี้ครับคู่แรกอาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่าครับผมให้อาร์เซนอลชนะ สามหนึ่ง ให้อยู่ต่ออาร์เซนอลที่หนึ่งลูกคู่ที่สองนิวคาสเซิลกับบอร์นมัธผมให้นิวคาสเซิลชนะ สามหนึ่ง ให้อยู่ต่อนิวคาสเซิลที่หนึ่งลูกคู่ที่สามเบรนท์ฟอร์ดกับลิเวอร์พูลผมให้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ให้อยู่รองเบรนท์ฟอร์ดที่ หนึ่งจุดสองห้า คู่ที่สี่เลสเตอร์กับฟูลแลมครับผมให้ฟูลแลมชนะ สองหนึ่ง ให้อยู่ต่อฟูลแลมที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่ห้าครับเวสต์แฮมกับพาเลซผมให้พาเลซชนะ สองหนึ่ง ครับให้อยู่พาเลซที่เลสเสมอและคู่ที่หกครับบาเยิร์นมิวนิกกับวอล์ฟบวกผมให้เสมอกัน สองสอง ให้อยู่รวมวอล์ฟบวกที่ สองจุดสองห้า ส่วนสองคู่พิเศษประจำวันของเรานะครับคู่ที่เจ็ดครับยูเวนตุสกับเอซีมิลานผมให้เสมอ สองสอง ให้เราอยู่รองเอซีมิลานที่ ศูนย์จุดสองห้า และก็คู่สุดท้ายครับอตาลันตากับนาโปลีผมให้เสมอกัน สองสอง เหมือนกันครับให้อยู่รองนาโปลีที่ ศูนย์จุดสองห้า และก็ขอย้ำกันอีกครั้งวันนี้เป็นแค่แนวทางเบื้องต้นที่ผมวิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าเท่านั้นนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นผมจะคัดเน้นๆทำเงินกันให้อีกทีครับและก่อนจากกันนะครับรบกวนทุกท่านนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ